สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับลี้ลับ Channel คลับของคนชอบเรื่องหลอนกันครับ วันนี้ผมก็ได้นำเรื่องเล่า เค้าโครงเรื่องมาจากสมาชิกในเว็บไซต์พันทิป ที่ใช้ชื่อว่าสมาชิกหมายเลข 904633 มาทำคลิปให้ผู้ฟังทางบ้านฟังกันครับ ต้องขออนุญาตและขอขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ก่อนจะเริ่มฟังกัน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหลอน EP ใหม่ๆ ครับ ขอบคุณนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
เธอเป็นอะไรตาย ใครส่งมาหรอ ช่วงหนึ่งในชีวิต ผมกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด หลังจากใช้ชีวิตในเมืองมานานหลายปี หมู่บ้านนี้เงียบสงบในตอนเช้า มีเพียงเสียงนก เสียงจักจั่น และลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้า แต่สำหรับผมมันกลับเต็มไปด้วยสายตาเย็นชา เสียงหัวเราะเยาะ และคำพูดที่เหมือนมีหนามแทงใจ คนในหมู่บ้านไม่ชอบผม ไม่รู้เพราะอะไร บางทีอาจเพราะผมไม่สุงสิง ไม่เข้ากลุ่ม หรืออาจเพราะผมไม่ยอมก้มหัวให้ใครก็ไม่รู้ พวกเขาแกล้งผมสารพัด ตั้งแต่แอบเอาเศษแก้วไปวางไว้หน้าบ้าน ปล่อยข่าวลือว่าเป็นบ้า จนถึงขั้นมีเรื่องต้องเข้าโรงพัก ผมไม่เคยโต้ตอบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่อยากสร้างกรรมเพิ่ม ผมยึดในศีลของตัวเอง เชื่อว่าความดีจะปกป้องผมได้ ผมใช้ชีวิตเงียบๆ ในบ้านไม้หลังเล็กที่ปลายหมู่บ้าน วันๆ ก็ทำกับข้าว ดูหนัง สูบบุหรี่บ้าง แล้วก็สวดมนต์ก่อนนอน วันหนึ่ง พวกนั้นตะโกนใส่ผมจากอีกฝั่งถนน ระวังจะโดนของนะ เสียงหัวเราะสะใจดังตามมา ผมเหลือบมองผ่านๆ แล้วก็เดินกลับเข้าบ้าน ไม่ได้สนใจ แต่ตั้งคืนนั้นเป็นต้นมา ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป คืนแรก ผมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวมชุดดำทั้งตัว ผมยาวสลวย หุ่นดีจนเห็นได้ชัดแม้ในความมืด เธอขับรถพาผมไปที่แห่งหนึ่ง ถนนในฝันคดเคี้ยวและเงียบจนผิดปกติ ผมมองรอบๆ ก็ไม่รู้เลยว่ามันคือที่ไหน เธอไม่พูดอะไรเลย พยายามหันหน้าหนีตลอด ผมหงุดหงิดจนในใจคิดว่า กลัวอะไรนักหนา จะหันหน้าหนีทำไม พอคิดได้ไม่นาน ผมก็เห็นร่างผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างถนน ชุดเหมือนกัน ผมเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ ผมหันไปมองคนขับ แล้วเธอก็ค่อยๆ หันหน้ามามองผม รอยยิ้มของเธอเย็นชา และแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก ผมกำหมัดแน่น ตั้งใจจะต่อยผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างทาง แต่ทันใดนั้นร่างกายผมกลับขยับไม่ได้ ราวกับกลายเป็นหิน ผมพยายามจะขยับมือ ขยับเท้า แต่ไม่มีอะไรตอบสนอง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท ผมสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด คืนนั้นผมไม่กล้านอนต่อ สูบบุหรี่แล้วนั่งจ้องความมืดอยู่จนฟ้าสาง คืนต่อมาความฝันกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่อยู่ในรถ เธอยืนอยู่ปลายเตียง ยิ้มให้ผม ด้วยใบหน้าขาวซีด ตาไม่มีตาดำ มีเพียงตาขาวที่สะท้อนแสงไฟจากหน้าต่าง เธอสวมกางเกงเดฟสีดำ เสื้อรัดรูปแนวร็อก ผมยาวถึงเอว อยากเป็นลอนนิดๆ กลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายดอกไม้ลอยมาแตะจมูก แต่ความรู้สึกกลับไม่โรแมนติกเลย มันเย็นและวังเวง ผมลืมตาขึ้นเต็มที่ เธอยังอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่ใช่ฝัน เธอเป็นใคร มาจากไหน ผมถามด้วยเสียงแผ่ว เธอยิ้มก่อนตอบช้าๆ ฉัน ตายโหง เธอบอกชื่อนามสกุล แต่ผมจำไม่ได้ เพราะตอนนั้นสมองผมขาวโพลน เธอยังพูดต่ออีกว่า คนที่ส่งฉันมาเป็นครูแก่ๆ เขาอิจฉาเธอ ผมถามว่า แล้วเธอจะทำอะไรฉัน เธอส่ายหัวเบาๆ แล้วร่างก็เลือนหายไปต่อหน้าต่อตา ผมแน่ใจว่านั่นไม่ใช่ฝัน เพราะบุหรี่ที่ผมจุดไว้ก่อนนอนยังคงมีกลิ่นลอยอยู่ในอากาศ คืนที่3ผมฝันเห็นเธออีก ยืนอยู่ที่เดิม ปลายเตียง หน้าตู้เสื้อผ้า ผมรู้สึกไม่กลัวเหมือนเดิมอีกแล้ว ผมเริ่มสวดมนต์ในใจ แล้วพูดกับเธอว่า เราไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยทำอะไรให้กัน เธออย่ามาทำร้ายเราเลย อย่าสร้างเวรกรรมต่อกัน เธอยืนนิ่ง แต่แววตาเริ่มอ่อนลง ผมพูดต่อ ถ้าเรามีกรรมกันมากก่อน ขอให้หมดในชาตินี้ ตายแล้วไม่มีที่พึ่ง เวลาฉันสวดมนต์แผ่เมตตา ก็รับเอาไว้เถอะ ฉันจะให้บุญกับเธอ เธอพยักหน้า แล้วร่างก็หายไปอย่างช้าๆ เหมือนควันจาง หลังคืนนั้นผมไม่เห็นเธออีกเลยหลายวัน ผมกลับมานอนหลับสบายเหมือนเดิม แต่ลึกๆ ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เธอไปไหน ผมยังคงสวดมนต์ทุกคืน แล้วภาวนาให้เธอได้ไปอยู่ในที่ที่ดี จนคืนหนึ่ง ผมฝันเห็นเธออีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเคย แต่ครั้งนี้ผมลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าหาเธอไกลๆ เธอชื่ออะไรนะ บอกฉันอีกทีสิ เธอยิ้มแล้วพูดชื่อเดิม พร้อมบอกหมู่บ้านที่เธออยู่ แถวชายแดน เธอบอกว่าเธอตายเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำ ผมแผ่เมตตาให้เธออีกครั้ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ถ้าเธอยังทุกข์ในใจ กอดฉันไว้เถอะ ไม่ต้องกลัว เราทุกคนก็เคยเจ็บเหมือนกัน เธอก้าวเข้ามาช้าๆ แล้วโอบผมไว้แน่น ร่างเธอเย็นเฉียบ แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ผมไม่ได้คิดลามกหรือกลัวในตอนนั้นเลย รู้แค่ว่ามันเหมือนกอดใครบางคนที่ขอความสงบ แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา นาฬิกาบอกเวลาตี 3ผมลุกขึ้นสูบบุหรี่ เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง คิดถึงฝันนั้นอีกครั้ง ผมพยายามนึกชื่อเธอให้ได้ แต่ไม่ว่าจะนึกยังไง ก็นึกไม่ออก ทั้งที่เธอบอกผมมาสองครั้งแล้วแท้ๆ ผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมบูชาปกป้องผมไว้ เธอจึงไม่อาจทำร้ายผมได้ เพราะผมไม่โกรธ ไม่เกลียด มีแต่แผ่เมตตาให้ ผมแน่ใจว่าเธอไม่ใช่วิญญาณชั่ว เธอเพียงถูกใช้ให้มาทำร้ายผม แต่สุดท้ายเธอเลือกจะไม่ทำ หลังจากนั้นไม่นาน ผมได้ข่าวว่า ครูแก่คนนั้นที่คนในหมู่บ้านพูดถึง ล้มป่วยกระทันหัน ตายอย่างประหลาดในบ้านตัวเอง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะศพเขาแข็งทื่อเหมือนหิน และรอยยิ้มบนหน้าดูบิดเบี้ยวจนผิดธรรมชาติ คืนนั้นผมฝันอีกครั้ง ผู้หญิงชุดดำยืนอยู่ปลายเตียง แต่ครั้งนี้เธอไม่ยิ้ม เธอมองผมเฉยๆ แล้วพูดเสียงเบา ฉันไปแล้ว เขาตายแล้ว กรรมถึงเขาแล้ว ผมถามว่าแล้วเธอล่ะ เธอยิ้มบางๆ ฉันจะไปที่ของฉัน ขอบใจที่ไม่เกลียดฉัน ร่างเธอละลายหายไปในแสงสีทองที่อบอุ่นอย่างประหลาด เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้น พร้อมกลิ่นบุหรี่ที่ยังติดอยู่ในห้องเหมือนทุกครั้ง แต่วันนี้ผมรู้สึกสงบมากเป็นพิเศษ ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยฝันเห็นเธออีกเลย ไม่เคยเห็นเงาดำที่ปลายเตียง ไม่เคยได้ยินเสียงกระซิบในยามค่ำคืนอีก แต่ทุกครั้งที่ผมสวดมนต์ ผมจะเผื่อแผ่บุญให้เธอเสมอ เธอที่ไม่รู้ชื่อ เธอที่ถูกส่งมาเพื่อทำร้าย แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นผู้ที่ช่วยผมให้เข้าใจคำว่ากรรมอย่างแท้จริง ผมไม่โกรธใครอีกแล้ว แม้แต่คนที่เคยแกล้งผม เพราะทุกสิ่งล้วนกลับไปหาผู้กระทำ และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างในคืนเงียบ ผมมักจะพูดเบาๆว่า ไปเถอะ ขอให้เธอพบแสงสว่างในภพใหม่ แล้วในความมืดนั้น ผมเหมือนเห็นเงาของผู้หญิงชุดดำยิ้มให้จากมุมห้อง ก่อนจะค่อยๆละลายหายไป เหมือนคำขอบคุณสุดท้ายที่ไม่มีเสียงแต่สัมผัสได้ด้วยใจ